สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสอนการใช้ Array นะครับ Array คืออะไร Array ก็คือตัวแปร int float char ธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเราเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็คือจำนวนด้านหลังนะครับทำให้หนึ่งตัวแปรนะครับ แล้วก็ตามด้วย index นั้นๆเนี่ยเราก็สามารถเก็บตัวแปรลงไปได้นะครับ ยกตัวอย่างง่าย ๆนะครับ ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าภาษา C นะครับเป็นภาษาที่เริ่มต้นตัวแรกเริ่มต้นด้วยศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นการประกาศว่า array นะครับมี สิบ ตำแหน่งนะครับ เขาจะเริ่มที่ตำแหน่งที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ หนึ่ง ตำแหน่งที่ สอง ตำแหน่งที่ สาม ตำแหน่งที่ สี่ จนถึงตำแหน่งที่ เก้า นะครับ ตามลำดับนะครับ ก็คือศูนย์ถึงเก้า ก็คือ สิบ ช่องนั่นเอง ทีนี้ด้านในนะครับเราก็จะใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็น data หนึ่ง data สอง data สาม data สี่ data ห้า จนถึง data ที่ สิบ นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกใส่ได้เลยนะครับ นั่นหมายความว่า array ตัวนี้นะครับจะ dynamic ได้หรือไม่ก็อยู่ที่เรานะครับ ก็คือเราสามารถกำหนดได้ว่ามีทั้งหมด สิบ ค่า หรือมีทั้งหมด ห้า ค่า หรือมีทั้งหมดตามจำนวนตัวแปรที่เรากำหนดได้นะครับ ทีนี้การใส่ข้อมูลเข้าไปเดี๋ยวเราจะลองใส่ข้อมูลที่เป็นแบบนี้ดูนะครับ ก็คือ เป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม นะครับ เพราะว่าเราใส่ ศูนย์ ศูนย์ ไม่ได้ เพราะถ้าใส่ ศูนย์ ศูนย์ มันก็จะเป็น ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็คือเป็น format เดี๋ยวเราจะลอง test กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูที่โค้ดกันเลย โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลย เราก็จะ ประกาศ array ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค เราประกาศ array ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นตัวแปร array ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูค่านะครับว่าค่าเนี่ยของ array เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เราก็จะลองปริ้นออกมาดูเลยนะครับ โอเค เราต้องอธิบายก่อนนะครับ จริงๆแล้วนะครับ การปริ้นแบบนี้ถือว่าไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเป็นการที่ปริ้นที่ถึกเกินไปนะครับ แต่ว่า เราจะอธิบายง่าย ๆนะครับ ก็เลยปริ้นออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้เห็นค่าได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราลองมา burn โปรแกรมดูกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเค คือพอเวลาเราประกาศตัวแปรแบบนี้ขึ้นมานะครับ ค่า default เริ่มต้นถ้าเราไม่ได้กำหนดค่าอะไรเลยนะครับ ค่า array นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ออกมาทุกช่องเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราขอแก้ตรงนี้ให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะครับ ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่าตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าการวนการการปริ้นออกมาแบบนี้นะครับ เป็นท่าที่ไม่ค่อยสมควรสักเท่าไหร่นัก เดี๋ยวผมทำท่าที่สมควรให้ดูไปด้วยเลยดีกว่านะครับ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่ก็ลองดูอันนี้นะครับ น่าจะเข้าใจง่ายด้วย อ่าจะเห็นได้ว่านะครับก็ตรงนี้นะครับก็จะปริ้นออกมาเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็โค้ดก็จะเขียนสั้นกว่านะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดการวนเรียกค่าซ้ำๆอย่างนี้นะครับ ก็ควรจะใช้ for นะครับ การที่ปริ้นแบบนี้ออกมา เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าตัวคลิปนี้เป็นคลิปเบื้องต้นนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องทำให้ดูหน่อยหนึ่งสำหรับมือใหม่เลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วนะครับ ว่าการทำแบบนี้นะครับ คือการปริ้นแล้วเข้าไปชี้ใน index ออกมาเลยนั้น เหมือนกับการที่เราวน for แบบนี้นะครับ ก็คือเราให้วนที่ ศูนย์ จนถึงตำแหน่งที่น้อยกว่า สิบ นะครับ ก็คือ เก้า นั่นเองนะ ตอนนี้เราก็ลบตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ อธิบายต่อไปนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่า อ้าว แล้วถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราจะใช้งานยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เราอยากจะใส่ Data เข้าไปที่ Index ไหน เราก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใส่ตำแหน่งที่ ศูนย์ เท่านั้น แล้วค่อยเรียงไปตำแหน่งที่ หนึ่ง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะใส่แล้วเขาจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า อขอให้ array นะครับ ในตำแหน่งที่ ห้า นะครับ ในตำแหน่งที่ ห้า เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ดี เท่ากับ ห้าสิบห้า นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง compile ดูนะครับ ว่าค่าที่ได้เนี่ยนะครับ ที่ปริ้นออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง น่าจะเห็นได้ว่าในตำแหน่งที่ ห้า นะครับ ในตำแหน่งที่ ห้า ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบห้า นะครับ โดยที่ตำแหน่งที่ ศูนย์ จนถึงตำแหน่งที่ สี่ เนี่ยนะครับ ก็ไม่มีใครไปยุ่งกับเขาเลยนะครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมคอมเมนต์ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ก็คือว่าเราสามารถกำหนดค่า default ให้ของแต่ละตำแหน่งนะครับ เป็นค่าเริ่มต้นได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือในตำแหน่งที่ หนึ่ง นะครับ เราจะให้เป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่าตามลำดับนี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่เราได้ยกตัวอย่างไปตอนข้างต้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าเรา compile แล้วค่าจะเป็นยังไงนะครับ น่าก็จะเห็นได้ว่าในตำแหน่งที่ศูนย์ก็จะเป็น สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตามลำดับเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นประการประกาศแบบ default เอาไว้นะครับ แล้วเราก็สามารถไปแก้ไขได้นะครับ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือในตำแหน่งที่ ห้า นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้ตำแหน่งที่ ห้า เป็น หกสิบหก ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะให้ตำแหน่งที่ ห้า เป็น ห้าสิบห้า เราก็สามารถแก้ไขตัวแปรข้างในนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อ่าก็จะเห็นได้ว่าตำแหน่งที่ ห้า ตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น ห้าสิบห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้เลยนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็พื้นฐานการใช้ Array ก็ประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ